มงคลที่สิบเก้าการงดเว้นจากบาปบาปหมายถึงความชั่วบุญหมายถึงความดีบาปเป็นที่มาแห่งความทุกข์บุญเป็นที่มาแห่งความสุขบาปเป็นหนทางสู่นรก บุญเป็นหนทางสู่สวรรค์เมื่อรู้ถึงความแตกต่างของบุญและบาปอย่างนี้แล้วผู้มีปัญญาพึงหันหน้าเข้าหาบุญละทิ้งการบาปทั้งปวงดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในโอวาทปาติโมกข์ว่าสัพพปาปัสสะอาการนังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังแปลว่าไม่พึงทำบาปทุกชนิดพึงทำกิจที่เป็นกุศล พึงฝึกตนให้มีจิตบริสุทธิ์คมธรรมประจำวันนี้ก็คือบาปทุกชนิดอุปมาดังอสรพิษที่สุดร้ายจับหัวจับหางอาจวางวายทุกปางตายเพราะพิษงูที่ชูคอ